สบายดีทุกคนมือใบซีไปกินจินดาดในฝนตกลินเดอ์ทุกคน พร้อมกับบ่มีเยยนพร้อมแล้วว่ามันเลยเขา่าถาใบซีใบซีก็เลยไปจัดการเลยก่อนเมือมนแมนใบซีจะใส่หมูซามชั้นก่อนเลยเด้อทุกคนแล้วก็ตามด้วยพักและในระหว่างที่เฮาค้างหมอใบหันเฮาก็จะมาปรุงแจ่วแจ่วนี่เพิินหายเป็นกระปุกใหญ่ๆจังซีเลยเด้อทุกคนมันจะใจขนาดเลยตามไปด้วยกระเทียมมะเพชรเแล้วก็ทิขาดบ่ได้แมนมะนาวแล้วทุกคนเลยใบซีมาเติมสมเน่การบม่มีมะนาวในการบกขากแล้ว ก่อนใบชีจะกินชินดาดแมนใบชีจะกินน้ำกันเ้อทุกคนว่าให้มันลองคอดีได้จะกินได้หลายเนาะทุกคนกันกินหน่อยมันชีบคุมฉันดอกอยากยอก,ยกมันก็คุ้มคือเกาหและนะ้วเราทุกคนเขากินอิม่มแล้วก็พอแหละเพราะเป็นต้องกินหลายให้มันตึงค่องนอกกินไปกะแนนทองไอซื้อเราทุกคนคือใบชีเฮียนว่าเออกันเขากินอิ่มพอหนาสารอนุมูลอิสระของเาฮาหัน มันก็สิหลังออกมาแล้วมันก็สิกอมาเองได้อาจารย์บอกว่าบรต้องกินอีเวลากินข้าวกินให้พออยู่แล้วพอแต่ว่าใบซีก็บเคยฟังเราทุกคนเอ้ยกินน้ำใดก็จนแน่นดึกหนึกแน่นดึงนโดยเฉพาะแมนมากินชินน้นดาดในยานตะบะคุมตอกใจตอกใจน้ำใดจนแน่นตนแลมวางที่จนนอนมาได้่นล่ะทุกคนเอ้ย เฉพาะเวลาเรากินแล้วเอามากินแป๊บซี่ใช้ปาดโคตรแน่นเลยแต่ว่าคันบุกินแป๊บซี่ให้ค่ะบอกขาดอีกนะทุกคนบุกินแป๊บซี่ก็บริกินชินดานนะมนจากเดียวใดมันคือขาดอย่างไปอย่างไรทุกคนเลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็พยายามอยู่เนทุกคนพยายามกินน้าเปล่านะเวลาที่เรากินชินดานแเราต้องกินน้าเปล่าเพราะคนบอกว่าเออคันเวลาเรากินไขมันล้วบอยให้กินน้าตาลเติมอีกมันยองสิคอไขมันเติม ใบซีกินมูสามชั้นได้ประมาณหนึ่งเลยทุกคนแล้วมันรู้สึกเลี่ยนนะใบซีก็มักินพันต่อพันเมื่อนี้ก็มีบุมีผักอย่างไยเ้ยทุกคนมีแต่ผักหอมลาบดิเอนะบุมีผักหอมปลอมสิยดายเด้ใบซีจะใจมีมูสามชั้นแล้วก็กุ้งเ้ยทุกคนแล้วก็ตามวบแจวนี่แมนชามแจวเลยทั้งแจวโจมแล้วก็แจวที่เพิ่นแถมมาแล้วก็แจวมูชินดาเนี่ยหับห้องแซบทุกคนเลยลองเบิ่งเดาเบื่อเสือใบซีนี่มักแห้งประชมชามแจวนี่ชุดยอดเลย ต่อาแมน่นใบจีจะมากินจังซี่เด้อทุกคนเพราะว่ากินจังซั่นมันคือบ่ชาใจเนาะทุกคนถ้าให้มันชุกเอาแท้เอาว่าบีเลยอื้อถ้ามันชุกบัดเดียวซะและ้วจีจะมายอ่อใส่จานจังซี่กินเอาเนาะทุกคนกินประมาณ2จานอันนี้ก็อิ่มแล้วทุกคนเอ้ยบีเป็นคนกินบ่หลายเด้อทุกคนกินอิ่มแล้วก็พอเนาะ กอนมืดแมนใบชีจะมาโมมันนี่เลยโมมผักในแมนมีแต่ผักบงอะไรใบชีลืมใจผักหอมนะเพราะว่าบริษัทเขาคดลายทุกคนเลยสั่งและเพิินกันนานเอามาแน่ใบชีก็เลยกินแต่ผักบงเพราะาเป็นอย่างทุกคนผักบงกระแสบคือกันตามไปด้วยมูสามซันมูซามซันนี่ใบชีจะกินน้อยเลยทุกคนรบบนี้เพราะว่าใบชีกินหอบก่อนนะนะมันนุ่มจืดกัมันเลี่ยนหากินมูสามซันหลายกันเนาะเนี่ที่ใบชีหมักสุดในนี้ก็แมนคือชิแมนสบายนางแล้วทุกคนเลยสบายนางนี่กินมืดมือก็ได้ใบชีโบแมนกินสบายนาง າງບໍ່ຫຼາຍກວ່າໝູມື້ນັ້ນຫັ້ນກິນເນາະແທ້ເອົາວ່າໄດ້ທຸກຄົນໃນສະບາຍນາງນີ້ເພາະວ່າສິ່ທີ່ີມັກດ່ຮອງລມກແມນກຸງຫັກຸມືນຕ້ດທຸກກຸ້ງຢາกນ້ອນ່ກິນາກກຜູ້ທີກິນໍາແກຂົກກແກໃຕດຂົແກ້ຊນບຸນຫົວແຫຼັນາຫົກະຫກອ จากเงินเขาทนานแล้วนะทุกคนใบสีผัดบ่มีเงินแล้วมากินชินดาดี่ก็เงินเมืแล้วทุกคนเอ้ยกินเมื่อน,นี่แมนหัวหนึ่พันกีบเลวทุกคนรือว่าเก้าบเก้าค่ะใสีลืมเบิ่งบินจำทุกคนเอ้ยตะขี้แมนแปน่าจะ 8, 9, 9, แปดคือเก่าอะไรบว่าเพิ่นจีเินเก้าสิบเ้าแต่ว่าเช็คบินออกมาจองแซนไพพอทุกคนจองคนนั้น